หลานหลวงซอยเก้า ถนนหลานหลวง นี่ สวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็คือตลาดทรัพย์สินพัฒนา เขาพอดีผ่านมาแถวนี้เนาะ แล้วก็เคยมาถ่ายกันแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้ของกินเยอะมาก ก็เลยจะอัปเดตให้ได้ดูกันเนาะ คนเยอะเชียว ไปดูด้านในกันเลยดีกว่า ไปค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ก็จอดข้างหน้าเนี่ย ฟรี ทางนี้ก่อนเลย ทีละข้าง กินอะไรเปล่า
อ๋อเลยเหรอ
เออ กินอะไรเปล่า ทางนี้ทีละฝั่ง โอ้ยขาหมู ไก่ย่างด้วย ข้าวแกง กินอะไรซื้อเลยนะ ซื้อไปกินเล่นก็ได้ เออ เฮ้ยข้าวเปล่า ดูดิ คนเยอะมากนะ
ข้าวเปล่า
เออ แล้วมันเป็นข้าวหรือเปล่า <laughs> แกงกระดูกหมู
ต้องบอกไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไม่ทันแล้ว พริกอ่อง คนเยอะ คนเยอะก็จะบังๆกล้องนิดนึง
กินมาจากกระทะเมื่อกี้
หมู
อ่า
หมูทอด ข้างหลังเหมือนตลาดสดเนาะ ตลาดสดเราไม่ต้องเข้าเนาะ
ไม่ต้อง
ทางนี้ไม่แก่ทอด <laughs> เออ <laughs>
เลิกงานก็เป็นแบบนี้
เออ จะเบอร์เบอร์นิดหนึ่งโอ้ยเป็ดพะโล้ แก ครึ่งตัวร้อยเก้าสิบ
นะครับเป็น
ร้อยเดียว สนไหม ก็เย็นๆเลิกงานเนอะ ของเยอะคนเยอะ มาเดินเล่นได้ หาของกินได้
สามกล่องห้าสิบ
ไข่ จริงเหรอ สามกล่องห้าสิบเหรอ
กล่องละยี่สิบ
ถูกจัง
ไก่
ไก่บ้านต้มน้ำปลา ตัวละสองร้อย ยำ
ตัวสาม
ร้อยยี่สิบกุ้ง
ขายซื้อดอกละมันเป็นคนลงทุน
เฮ้ยตัวเบลเลอร์เลยเนาะ อุ้ยตัวใหญ่มาก
เจ๊บอกว่าอุ้ยบอกตามเลย
โคตรใหญ่อ่ะ อุ้ยเนาะ
เอาตัวไหนครับจานไปเลย นี่ร้อยเจ็ดกับร้อยแปดร้อยหกร้อย ร้อยเจ็ดร้อยแปด
ปลาถามได้นะครับ
ร้อยแปด
เออร้านนี้ก็ใหญ่น้องก็ใหญ่
ถามได้นะพี่ร้อนเลยเลือกได้นะครับพี่เอาอย่างครับไก่ปลาดีครับร้อนเลย
ปลาช่อน
นี่ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับเนี่ยเป็นชุดเนี่ยมีผัก
ร้อยกว่าบาทประมาณ อันนี้ที่เราซื้อคราวที่แล้ว คอหมูย่าง
ใจ
สังเกตไหม
เสียใจ
<laughs> น้ำพริก
งานไม่เลิก
ซื้อไปเลยซื้อได้ ซื้อได้
เหรอ
แล้วกะว่าจะซื้อกับข้าวที่นี่เหมือนกันแหละ
เอาเหรอ
เออ มีแต่ของน่ากินเห็นปะล่ะน้ำพริกเนี่ย
เมี่ยงปลาเผานะ
ตัวใหญ่เนอะ
โอ้ร้อยเจ็ดสิบเอง
กินคนเดียวน่าจะไม่หมด ซื้อครึ่งตัวเขาขายไหมปลาเผาอะ
บ้าบอ
<laughs>
ใครจะไปขายอ่ะ
ปลาส้ม เอาปะล่ะ ข้าวโพด สแกนได้
เชื่อไหมสองฝักซื้อไปวันนั้นนะยังกินไม่หมด
อ้าวเหรอ
แช่ตู้เย็นลืมกิน เออดูเมื่อเช้าเอ้า โอ้ยเผือกแล้ว
เผือกเชื่อมสลัด ตรงนี้ผลไม้เยอะ อืม นี่ที่เราซื้อขาหมูคราวที่แล้ว
ดีไหม สนอยู่บอก
ยัง อืมขาเบลเลอร์ เอาไหมขนมปังอ่ะ โอ้ยในหน้าช่อง น่ากิน
อุ้ย
เอาเปล่า สิบห้าบาท
ห้าบาท
อุ้ยปูอัดเยิ้มๆ
เอาเอา ปูอาจจะ
อันเอากี่อัน
เอาสองอัน
เบานี้
เอาอะไร เอาปะ
สแกนรอ เอากี่อัน
สองอัน
สแกนรอ สามสิบ
ปลาส้ม
เรียบร้อยค่ะ ไปต่อ
อันนี้ก็น่า
ขนมหวาน เออ ขนมหวานก็น่ากิน น้ำปั่น เปิดหน้านี้ไว้พร้อมสแกน ยำ กุ้งเต้น <laughs> โอ้ยยังเป็นๆอยู่เลยอ่ะ
เต้นอยู่เลย
กินเป็นไหม
กรุบกรุบในปาก
กินเป็นไหม
จะกระโดดที่
เราไม่เคยกิน
ต้องลอง
โอ้ยคนเยอะ ไก่ย่าง ปลาดุก ตูดไก่ ตับย่าง นี่อะไรอ่ะ
ของย่างที่นี่เขาน่ากิน
เนอะ ไส้ย่าง บัวลอยไหม
แล้ว
เมื่อวานเราก็กินบัวลอย <laughs> สิบแถมหนึ่งซูชิ
งั้นซื้อไปตะแคงหมด
อ้อยด้วย
เอาบอก
เอาไหมน้ำอ้อย
น้ำใบเตย
แก้วยี่สิบแก้วใหญ่สามสิบ
อยากกินน้ำใบเตยอ่ะ น้ำใบเตยวุ้นมะพร้าว
เอาดิ เอาดิ
เอาน้ำใบเตยแก้วหนึ่ง
เอาแบงค์พี่เกียรติสแกน
เอาของมึงไหม
แล้วเว้ย เออ คนเยอะจัง ตามมานะ
เนี่ย
ขนมเบื้อง กล้วยทอด กุ้ยช่าย ขนมจีบ
อุ๊ย เจ็บไม้ด้วย ไม่กิน
อันนี้อะไรอ่ะ ขอตามสั่ง
เอาเอาก่อน จะมาโทษกู
มะม่วง
น้ำปลาหวาน
เยลลี่ผลไม้ ก็ตลาดเขาก็เล็กๆเนอะแต่คนเยอะ เออ ยำปูม้ายำวุ้นเส้นยำต่างๆ <laughs> นี่หอยนางรมด้วย หมึกย่าง อะไรเอ่ย น้ำปั่น น้ำมะพร้าว กุ้ง ปลานิล หอยแมงภู่ ข้างหน้ารถจอดเต็มเลย ยันนู่นนู่นนู่น คนเขาเยอะ ไปช่องนู้นไหม เหลือช่องของเสื้อผ้าเขาของเครื่องใช้ ในกระจุกกระจิก <laughs> เครื่องสำอางก็ไม่ในตลาดสดก็มีอยู่นะ เยอะอยู่ของอ่ะ มีตลาดสดด้วย เสื้อผ้าก็มีอยู่บ้าง
เดินดูตัวตลาดสดปะ
ฮะ
ตลาดสดก็คือตลาดสดเลย
ใช่ นี่ไงที่เคยมาซื้อกระปุก <laughs> นานแล้วที่เรามากันอะเนาะ ช่วงหมดโควิดใหม่ๆเนาะ
เอาวุ้นมะพร้าว
เอา
ฮะต้องใช้มือหยิบ
เสื้อผ้า เดี๋ยวไปกินข้างนอกก็ได้ ข้างหน้า เสื้อผ้าก็มีอยู่บ้าง ซอยนู้นก็มี มีรองเท้าด้วย กระเป๋ารองเท้า
แล้วฝั่งนู้นเป็นไร
อันนั้นมันตลาดมหานาค
อ๋อตลาดมหานาค
เออ ตลาดใหญ่ฝั่งนู้นนะ ตลาดสดด้วย ผลไม้ด้วย เยอะแยะมากมาย ก็ตลาดตรงนี้ก็ตรงข้ามกันเลยเนาะ
แล้วตรงขึ้นไปก็จะเป็นในนี่เนาะโบเบเออ
ราชดำเนิน ตรงนี้โบเบ้อยู่นี่เอง เดินไปก็ถึงแล้ว นี่ ตลาดทรัพย์สินพัฒนา ประมาณนี้เนาะ ก็พามาอัปเดตกันเล่นๆ ตลาดเล็กน่ารักน่ารัก แต่ของกินเยอะมาก คนก็เดินกันเยอะอยู่
โดยเฉพาะพวกของย่างน่ากินมากปลาตัวเบอเริ่มเลยเมื่อกี้
ใช่ เออ นี่ใครสนใจก็มาเดินเล่นกันได้ ลากันตรงนี้เลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนสวัสดี บ๊ายบายค่ะ
ใช่
ไอ อ่ะ ตรงนี้ก็มีของกิน มีลอดช่อง ไส้กรอก โตเกียว โอ้ยเป็นพวงๆเลย สุดยอด ห้อยลงมาจะถึงพื้นอยู่แล้ว <laughs>
เนี่ยอร่อย
เออ
ครับพี่พันธ์ครับครับ เด็กเลิกครับผมโมบอด พี่พันธ์